โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาฟาร์มกันเช่นเคยนะครับช่วงนี้จะเจอคลิปฟาร์มบ่อยหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมจะกู้คลังของผมกลับไป 50M นะครับผมส่วนใครที่รอคลิปวงล้อสุ่มผมขอเป็นคลิปหน้าละกันนะทุกคนผมขอฟาร์มก่อนละกันนะครับ ส่วนเรื่อง dog tag เป็นรูนี่เป็นข่าวเท็จนะครับมันไม่ใช่นะทุกคนผมโดนน้องตัวเองล่อซื้อซะแล้วโอ้โหแล้วมันบอกผมกัน2คนด้วยไงไม่ใช่คนเดียวไอ้ผมก็แบบเชื่อสนิทเลยทุกคนโดนคนดูซ้ำเลย sixteen dog tag เป็นรูมาแล้วเหรอครับโอ้โหสนุกเลยดิทุกคนยังไงก็ผมมาแก้ข่าวแล้วกันครับว่ามันไม่ใช่นะครับการที่เรายิงตัวสุดท้ายเรา dog tag จะเป็นรูถ้าเกิดหมดตีนะก็คือเป็นข่าวเท็จนะทุกคน Apple Mint ร้านเติมเกม Arena Breakout บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนเพียงแค่ใช้ Use ID ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโปรดสอบถามก่อนทุกครั้งและยังไม่ได้มีเพียงแค่เกม Arena Breakout ยังมีเกม PUBG RoV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายให้เลือกกันบริการเติมเกมสุดคุ้มชำระเงินง่ายไม่ว่าจะเป็น TrueMoney Wallet และช่องทางอื่นๆอีกมากมายหรือจะกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้สำหรับใครที่สนใจก็มาจัดกันได้เลย ไปเดิมมาเกมแรกแล้วก็มารีวิว VSS กันหน่อยละกันทุกคนสวยจัดเลยทุกคนดูดิโอ้โห แต่ว่าตอนนี้ซิกไม่มีตังค์นะครับผมก็เลยน่าจะไม่ได้จัดนะทุกคน ใครที่ชอบเล่น VS นี่คือต้องมีนะเนี่ย <laughs> สวยจริงทุกคนผมชอบนะดูดิ สีสันลวดลายโอ้โหดีจัด โอ้โหมาถึงก็หน่วงเลยทุกคนเอาละความหน่วงนี้ท่านได้มาแต่ไหน
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วเหรอ มันเข้าไปเลยแท้
โอ้โหบอดหมดเลยบอดทุกคน รีกระสุนก่อนแล้วกันครับ รีบไปเลย ไม่ทันอยู่ดีวะ ต้องเปิดแล้วไหม
ผมปาระเบิดต้านเอาไว้ว่ะ
มันเล่นว่ะทุกคน
ใกล้ๆลงนามีนะพี่ใกล้ๆลง
ไปก่อนหนึ่งตัวนะครับ ตายหนึ่งครับระวังด้านล่างนะ เหมือนตรงกลางจะมีวะ ตรงกลางเปิดเซฟไปแล้วเปิดไวมากบีจี
โอเคมันอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ผมขออนุญาตชักลูกก่อนแล้วกันนะทุกคน VS เราเล่นต้องชักเรื่อยๆนะครับกระสุนมันลั่นไวนะ ตอนนี้ทีมผมก็เคลียร์ตรงโซนด้านนี้กันหมดแล้วนะทุกคน น่าจะไม่มีอะไรโอ้ห้องเราผมไม่มีด้วย ด้านนอกมีเสียง MK อยู่ ส่วนด้านนี้ผมขอเช็คขอเปิดหน่อยละกันเผื่อได้ CD นะครับผม ระหว่างนี้น่าจะฟาร์มกันชิวๆนะครับ ไม่น่ามีอะไร โอ้โห น้องชาย รอเลยนะครับ อยู่ด้านหน้าผมเลย มาแล้วทุกคน
ว้าว sixteen ใจเย็นไว้ก่อนดีกว่าไหมครับ มันจะตายเอานะ sixteen
ไม่ออกครับใจเย็นๆครับ แต่ถ้ามันเข้ามาน่ะมันโดนแน่ๆนะครับ เอา บีจีชัวร์เหรอว่ามันอยู่ทางนี้ ตอนนี้ผมไม่รู้จุดนะครับว่าอยู่ทางซ้ายหรือทางขวานะครับ มีขึ้นทางซ้ายด้วย แต่ว่าบอทหงายทางขวา ขออนุญาตระเบิดเช็คไปก่อนแล้วกัน ไม่ร้องด้วย โอเคหน้าผม โอเคตายพอดีทุกคน ตัวนี้ตัว MK นะครับผม น่าจะตัวที่เคลียร์บอทอะไร airdrop แดงลงด้วย ขออนุญาตเปิด airdrop ก่อนแล้วกันค่อยเซ็ตของนะทุกคน BG ไปตรงนู้นเลยเขาไปทำอะไรตรงนู้นวะ ลุ้น safe เหรอ โอ้โห ช่วงนี้ของม่วงราคาดีนะครับ เก็บมาด้วยนะ ไม่มาเลยนะครับผม ต้องมาแล้วแหละกล่องนี้ เราเสี่ยงออกมาด้านนอกขนาดนี้แล้วต้องมาแล้วแหละ โอเค ส่วนประกอบ T7 มา รู้เรื่องทุกคน <laughs> แต่ก็โอเคอยู่ครับดีกว่าไม่มีอะไรนะทุกคน BG ไปตรงนู้นแล้ว ไปทำอะไรเหรอครับ ตรงนั้นน่ะ
โอ้ย มันมีคนครับ
ทีมเราปล่อย H4 ให้อยู่ในแมปได้ไงเนี่ยทุกคน แต่ผมฟาร์มตรงโซนด้านนี้เสร็จผมก็น่าจะออกแล้วนะครับน่าจะไม่มีอะไรละ น่าจะได้มาประมาณนี้นะทุกคน
ผมมาแล้วครับคนดูทุกคน รอผมนานมากครับ
น่าจะได้เท่านี้แหละผมจัดเซตเสร็จพอดี
เกมหน้าเราไปไล่กันไหม
ได้เลยครับไปได้หมดเลย
ได้ไหมอ่ะ หรือว่ากลัวกัน หรือยังไง
ได้เลยครับไปเปลี่ยน feel หน่อยก็ดีครับ
ก็จริงครับ
ส่วนของที่ผมได้มาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน อ้าวไม่ทันทุกคน เรายิงไปทั้งหมด2ตัวออกมาอยู่ที่ 500,000 นะครับ
เออมาเลย
ประเดิมมาแล้วฝนตกเลยไง บีจีครับลายกลางเลยไหม คือแบบเดินเหมือนไนท์เลยอ่ะแต่เราไม่ใช่ไนท์
ก็ดีครับ
เราไปคอกม้าดีกว่าครับ
คือผมยิง MK มันใจสั่นนะผมบอกเลย
จริงครับ test ก่อนแล้วกันนี่ล่อหน่อยครับล่อหน่อย
ไม่น่าจะได้ยินนะครับ
2 นัดตะกี้ก็ น่าจะ
3,000
5,000 แล้วนะครับ
5,000
<laughs>
โอ้โห
แต่ว่ามีนะ
นี่ไง
มาละ
สายตรวจยิงมันครับที่กินแสดงว่ามันกำลังวิ่งเข้าไปที่คอกม้า
รู้เรื่องครับตัดเลยนะ
ใช่ครับอันนี้เป็นสายตรวจหน้าคอกม้า
เอาไปเอามาเริ่มแล้วทุกคนเริ่มเหมือนแบบ
ทำไมมันรู้สึกว่ามันเริ่มแจ้งๆออกไปแล้ว
เป็นการแบบละลายคลังละ
มัน แจ้งแล้วนะ
อุ้ยด้านหน้ายิงกันอยู่
มันแจ้งปุ๊บมันก็มีเสียงหนูเลยเหรอ
<laughs>
มันใช่เหรอ
ฝนตกแป๊บเดียวเองครับ
แล้วมันจะกลับมาตัวอีกไหมครับเนี่ย
ไม่ชัวร์เลยแต่ปกติเวลาผมเล่นแจ้งแล้วแจ้งเลยอะ
ผมว่าไม่ว่ะ
เหมือนว่ามันจะยัดกันมั้ยเนี่ย
อุ้ยไหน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  สวย แอบให้เสียคือพี่
อุ้ยไหนไม่ตาย
ไหนดิมาดิ
บีจีตายไปหนึ่งนะไกลๆอ่ะไม่รู้ว่าชัวร์ไหนหรือเปล่าตรงทางถนนเลย
ครับผม
ผมโดนด้านในยิงนะในนะในคอกม้า โอ้โหและอีกตัวหนึ่งมันในจริงๆด้วยว่ะทุกคนเสียดายจัดเลยถ้าเกิดผมเล่นกองหกไหนผมน่าจะไม่ตายนะครับตรงคอกม้าปะโถเอ้ย ส่วนตัวที่ยิงผมนึกว่าไนท์แต่ว่าไม่ใช่นะครับผมเป็นปืนอักนะทุกคน995เรายิงไปโดนแต่แขนปะโถถ้าเกิดเกาะ6นี่มีลุ้นอยู่ทุกคนมีลุ้นที่จะได้รอดอยู่นะครับเพราะว่ามันจะกินเกาะก่อนนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขออนุญาตเลยแล้วกันนะทุกคน เราเล่นแบบนี้เราต้องเพิ่มโอกาสรอดให้ตัวเองหน่อยนะครับด้วยการใช้เกาะ6ไปเลยนะครับผมส่วนหมวกนี่ เป็นหมวก5ก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละแต่ว่าหมวก5แพงเกินไปเราคงไม่แบดพอที่มันจะเข้าหัวเรานัดเดียวหรอกเนาะทุกคนเนาะ MK ไม่รู้ว่าซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ฟาร์มอยู่หรือเปล่านะครับเอาอีกแล้ว BG พาผมลดอีกแล้ว ถ้าเกิดเราตายไปนี่เสียหายหนักเลยนะทุกคน แต่ว่าไม่ตายครับเราไม่ตายนะครับท่องไว้ว่าเราไม่ตายนะทุกคน โอเคมูลค่าเซ็ตของเราก็อยู่ที่ 333,373 นะทุกคนก็แต่งตรงแต่งเต็มแบบจุกๆไปเลยนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไปหมวก4แต่ตอนนี้มาหมวก6แล้วนะทุกคนเอาใหญ่เอาชัวร์ไปเลยแล้วกัน คือลงทุนจัดอะทุกคนเซตนี้ก็ล้านหนึ่งอะผมบอกให้ล้านกว่าด้วยค่ากระสุนนู่นนี่นั่น
ออกซ้ายเลยไหมพี่
มาดูกันว่าจะคุ้มหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ไม่เจอฝนตกนะครับขี้เกียจรอแล้วตอนแรกก็ไปเล่นเดธแมทรออยู่
ยิง เข้าไปใน safe
คือผมพร้อมหวดอะแต่ว่าเจอห้องไวนะครับมีสิทธิ์เจออยู่นะ
ขวาเข้าห้อง safe แล้วนะพี่ จะเล่นไหม
อะไรครับ
ขวาเข้าห้อง safe แต่ว่าเราออกซ้ายก็ได้เดี๋ยวผมนำเอง
ซัดมันไปเลยผมว่านะ อย่าให้ใครเหลือรอดจากเรา
Let's go let's go.
บีจีว่ายังไงครับจะซัดหรือจะหนีอุ๊ยอ่ะโอ้โหไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ย
เอ๊ะไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย MK MK
คุณฟิก
เล่นเลย
ไหนตกไหมครับ sixteen
ไม่ต่อครับเป็น6เฉยๆครับผมใส่6หมดเลยอะ
โอ
ลูกแรงนะค้รับ แม่งเอ้ย เอามันดิบีจี
จีตามผมมาเดี๋ยวผมเป็น
โอ้มันแน่นอนเสมอครับ
หน่วยรับจีนให้
ลูกมันแรงนะครับผมใส่เซน 6 อะล่วงไวจัด
แล้วทำไมพี่ต้องตามน้อง
สวยครับ สวยครับ ผมว่าเรามานั่งหาของม่วงกันต่อดีกว่านะทุกคนนะ ไปแบบนั้นรู้สึกว่าจนเอาจนเอาเลยนะครับผมโอ้โห มานั่งแบบเปิดของในคลังแสงนี่แหละทุกคนหาเก็บขยะขายดีกว่าวะ โอเคอย่างน้อยๆก็ได้ของทองมาอยู่นะครับผม เปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับเผื่อลุ้นนะทุกคนกุญแจ800,000ต้องกู้คลังผมแล้วแหละ โอ้โหออก2อันเลยทำไมไม่ออกเป็นสีแดงวะ เอกสารลับเนี่ย โอเค มาของแดงต้องมาแล้วแหละของแดงไม่โผล่เลยคลิปนี้เองต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ โอเค รู้เรื่องทุกคน ไปได้เวลาที่เราต้องไปแล้วแหละทุกคน โอ้โหหน่วงหน่วงหน่วง เดี๋ยวขอค้นตรงโซนด้านนี้ก่อนละกัน หน่วงอะไรก็ได้อย่าหน่วงตอนยิงก็พอทุกคน <laughs> กับตอนเจอคนนะครับโอ้โหอันนี้ดีนะครับผม อันนี้เก็บไปด้วยนะครับเอาไปทำภารกิจทุกคน น้ำหนักเกินไอ้ยะ มากงมาเกินอะไรนี่ เอานี่ออกแล้วกันสโมกเดี๋ยวเราไปโซนเรดาร์กันก่อนแล้วกันเรดาร์น่าจะยัดกันอยู่นะทุกคน ปืน IPK ด้วยนะครับ คือมาคนเดียวกะอิ่มคนเดียวเลยกระเป๋าใหญ่ด้วยเป๋า44เลยทุกคน มันยัดกันตรงโซนด้านนี้เหรอวะ โอ้ยรั่วเลยทุกคนไม่โดน รวยละน่าจะมี2ตัวนะครับ ไม่ต้องรีบแล้วกันระหว่างนี้ ปิดได้เรารวยนะครับ โอ้ยกอผมแตกแล้วทุกคน รวย อุ้ย หมดกันสักที ไม่โดนสักทีหมดกันสักทีครับ <laughs> แม่เหลืออีกตัวนะทุกคน ผมอ้อมไปยิงน่าจะได้อยู่ปะ ไปลองอ้อมดูแล้วกัน ไอตัวนี้ MP5 ป่ะน่ะ มาไงก็ไม่รู้นะครับไอตัวนี้ ตัดนี้ไปก่อนแล้วกัน ไปรีบไปเลยนะทุกคนรีบวิ่งเลยนะครับ เปลี่ยนจุดด่วนๆหวังว่าตรงโซนด้านนี้จะไม่มีบอท มันมีคลื่นอยู่นะทุกคน2คลื่นนะ เมื่อกี้มันผมเห็นแวบๆนะครับ โอเค ส่วนด้านนี้ไปอีกหนึ่ง มีเสียงระเบิดเช็คอยู่มันยิงกันไว้เยอะจัดเลยนี่หว่า ทุกคนว่าหมดยังผมว่าหมดแล้วว่ะ ตอนนี้ผมว่าหมดละ MK ด้วยนะครับแปลว่าเป็นตัวที่ยิงเรา รีบเซตของแล้วก็รีบเพ่นเลยนะ โอ้ยและกัมพูชาซะด้วยโอ้โห เล่นอย่างนี้ไปเล่นมาใหม่นะน้อง <laughs> จะมีเปล่าวะทุกคน เอาจริงๆก็หวาดเสียวเหมือนกันนะครับ นี่ไงทุกคนยังมีตัวอยู่นะครับ ผมถึงบอกว่ารีบเพ่นกันดีกว่า ผมว่าไม่ได้แล้วว่ะแบบนี้ทุกคนบอทเปิดจุดแล้วนะครับออกได้ก็ออกนะ ไม่ขอเสี่ยงละ ศัตรูมาแน่ๆ เพราะว่าด้านในน่าจะยังไม่ได้อะไรนะครับมันก็ต้องออกมานะตอนแรกผมว่าจะไปเก็บศพต่อนะทุกคนแต่ว่าไม่เอาละ ไปดีกว่าทุกคน ไม่อยู่ละจ้า <laughs> ไม่อยู่ละจ้าไปละจู้กดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวไม่ได้ออกนะครับผมของที่เราได้มาก็ประมาณนี้ยังเหลือช่องว่างอยู่เลยทุกคน ผมว่าจะกลับไปเก็บอยู่แต่ว่าไม่เอาละโลภมากลาภหายนะครับ เราออกมาทั้งหมดอยู่ที่ 820,000 นะครับยิงไปทั้งหมด3ตัวนะครับถ้าเกิดได้เซตดีๆอาจจะถึงล้านนะทุกคนเพราะว่ามันยังเหลือศพฟรีอยู่นะ